โจทย์ข้อนี้นะคะบอกว่ารถวิ่งผ่านจุด A ด้วยความเร็วคงที่ทำให้จุดศูนย์กลางมวล G เนี่ยมีความเร่งเท่ากับ 0.5 G นะคะ และมีรัศมีความโค้งของถนนที่จุด A คือ 100 เมตร รัศมีความโค้งตรงนี้นะคะเท่ากับ 100 เมตร และระยะห่างจากถนนถึงจุดศูนย์กลางมวลของรถเนี่ยจะเท่ากับ 0.6 เมตร แสดงว่าจากจุดศูนย์กลางมวลถึงพื้นถนนเนี่ยมีระยะห่างเท่ากับ 0.6 เมตร โจทย์ให้หาความเร็ว v หรือว่าความเร็วของรถคันนี้ที่วิ่งผ่านจุด A โอเคค่ะ จากสูตรนะคะ ความเร็วที่จุด A เราจะคิด 2 แกนนะคะ อันนี้มีแกน n แล้วก็แกน t เนาะ และข้อนี้เนี่ยโจทย์บอกมาว่าความเร็วคงที่แสดงว่าแกน t เท่ากับ 0 รู้ได้ไงว่าแกน t เท่ากับ 0 เพราะว่าแกน t เนี่ยจะมีทิศเดียวกับการเคลื่อนที่นะคะ ส่วนแกน n จะตั้งฉากกับแกน t ข้อนี้แกน t เท่ากับ 0 เรารู้ความเร่งที่จุด A รวมเนาะว่าเท่ากับ 0.5 g เอาไปคูณ 9.81 เลย ใส่หน่วยด้วยเป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสองนะคะ ต่อมาเรารู้ว่าความเร็วในแนวแกน n เนี่ย มันจะมีค่าเท่ากับ v กำลังสองส่วนโล ซึ่งโลเนี่ยเท่ากับรัศมีการเคลื่อนที่ที่เวลานั้นๆเนาะ แล้วก็มาดูว่าเราจะใช้โลค่าอะไร เราจะใช้โลค่า 100 หรือเปล่า เป็นคำตอบที่ผิดเนาะ เราไม่ได้ใช้ค่าโลเท่ากับ 100 นะคะ แต่ว่าลองคิดว่าถ้ารถมันวิ่งผ่านจุดนี้ รถคันนี้วิ่งผ่านจุดนี้นะคะ คือจุด A บอกมาว่า G ห่างกับพื้นถนนเป็น 0.6 เมตร แต่โลคือรัศมีการเคลื่อนที่ที่เวลานั้นๆ เราต้องวัดจากรัศมีมาถึง g เนาะ ซึ่งโลของเราจะมีค่าเท่ากับ 100 ลบ 0.6 นะคะ เอามาแทนค่าได้เท่ากับ v กำลังสองส่วน 100 ลบ 0.6 โลของเราก็จะมีค่าเท่ากับ 99.4 เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะคะ คราวนี้เอามาแทนในสมการจะได้เท่ากับ 0.5 คูณ 9.81 เท่ากับ v กำลังสองส่วน 99.4 ย้ายข้างไปนะคะ ถอด square root จะได้คำตอบเท่ากับ 22.08 เมตรต่อวินาทีนะคะ แต่ว่าเขาให้หน่วยมาเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหม เราสามารถเปลี่ยนหน่วยได้ ก็คือเอา 22.08 เนี่ยไปคูณ 3.6 กิโล จะได้คำตอบเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ซึ่งก็มาจาก 18 ส่วน 5 นั่นเอง เวลาที่เราทำโจทย์เราต้องการเปลี่ยนกิโลเมตรต่อชั่วโมงให้เป็นเมตรต่อวินาที เราก็เอา 5 ส่วน 18 คูณเข้าไป แต่ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนกลับให้เมตรต่อวินาทีเนี่ย เปลี่ยนเป็นหน่วยกิโลเมตรต่อชั่วโมง ให้เราคูณ 3.6 เข้าไปนะคะ จะได้คำตอบนะคะ เท่ากับ 79.5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ